ฟอร์ดิบอกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
พรุ่งนี้เขาบอกถึงเทศกาลที่จะมาในพรุ่งนี้
อืมสภาพอากาศแบบนี้ทำให้ฉันกระหายน้ำอ่ะ ถ้าคุณต้องการให้ฉันอัปเกรดของให้คุณแล้วก็ต้อง
คุณกิฟต์ฉันนอนแล้ว
ได้ได้นอนเถอะ
เอาแร่ทุกชนิดมาให้
นอนนอนนอน
ที่บอกเนี่ยเพราะว่ากลัวคุณกิฟต์จะบักรอคุณกิฟต์
คน
เออเมื่อกี้เรา
อยู่นิ่ง
ตกปลาที่แท้จริง
กำลังสับสับไม้เลย
คนตกปลาที่แท้จริงอ่ะเขาต้องเคารพน้ำนะ อย่าลืมซะล่ะ
บางทีวันนี้ฉันควรจะทำอาหารใหม่บ้าง อย่างเช่นแบบรสจัดจ้านอะไรเงี้ย
เอ้ยแก๊ส
เอามาอีกแก้วสิ
สวัสดี พักผ่อนแล้วก็ขอให้สนุกนะ
ฝนตกที่นี่แต่ไม่เคยตกในทะเลทรายคาลิโค คาลิโค ที่เพื่อนฉันอยู่ในแซนดี้อาศัยอยู่ทุกคนกลับบ้านกันหมดแล้วจะนอนแล้วไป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 แยกย้ายกลับบ้านโอเคสวัสดีเกบุริไปนอนกันเด้อ
ไม่
ไม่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 มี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 เธอเธอ
ตั้ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวดังก็มีพรุ่งนี้เชื่อดิ ไหนดูแซนดี้เป็นไงบ้าง
ไม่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 มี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 ตั้ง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 อ๋อรวมกันไปสองพันห้า
โอ้โหหัวใจขึ้นแล้ว สองดวง
ไปซื้อเบ็ดได้เลยโซละเบ็ดเท่าไหร่อ่ะ
ๆไม่รู้สิฉันยังไม่ได้ไปดูเลย คือเบ็ดเขาบอกว่ามีเบ็ดคันใหม่เขาบอกว่ามีเบ็ดคันใหม่ขายแต่ฉันยังไม่ได้ไปดูราคาเลยเพราะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อ
วันนี้ฝนตกด้วย
ลองไปดูลองไปดู
ถ้ามันไม่แพงเกินไปก็จะซื้อ
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ด้วยเชตเต้ ดูข่าวข่าวก่อนว่าเป็นไงบ้างวันนี้
โอเค นี่ขอไปไป
เอาล่ะวันนี้ที่เธอจะไปแล้วก็
มันเป็นหมุนหมุนเนี่ยแสงหมุนหมุน
ดีดีดีแต่ว่าวันนี้มีเทศกาลไม่ใช่เหรอ
เออมีวันนี้มีเทศกาลพวกเราไปทำอะไรไม่ได้เลยนี่นาลืม
เวยเลยเซ็งเลย
ใช่
ก็คือไปเทศกาลปุ๊บก็ต้องกลับมาบ้านนอนเลย เพราะฉะนั้นน่าจะ
โอเคได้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 
น่าจะเตรียมของ
ก็ค้างอย่างเดียว
น่าจะเตรียมของอะไรที่มันโตในบ้านเนี่ยไปมากที่สุดก่อน
มีมันด้วยนะมัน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 
รดน้ำต้นไม้นี่เป็นสิ่งสำคัญเลย
มันมันมันพวกเรามันมันมัน เกเกเกพวกเราเกเกเก
เอ้ยน้ำหมด
น้ำหมดเหรอมามาเอาน้ำจากฉันดิฉันมีน้ำให้นายตลอดนะโทละ
ว่าต้นไม้มัน ฉันว่าต้นไม้มันควรร้องไห้อะ
ทำไมอ่ะ
ต้นไม้ไม่ได้เอาน้ำครูโซล่าต้องเอาน้ำมันครู
นายมาเอาน้ำกับฉันดีกว่าน้ำฉันอร่อยนะเพื่อนมาดิมาดิ ชะนีนี่แอ่ง
รับมาแล้วเท
น้ำจากลำธารเลยนะเนี่ยน้ำจากลำธารเนี่ยจะไม่อร่อยได้ไงลำธารเดียวกันด้วย
เอาน้ำแบบกินทามะไหมเย้กำลังดื่มดื่มอยู่เดี๋ยว
เอาไป รถไปรถไป
กำลังดื่มๆอยู่แล้วแม่งฉี่ใส่น้ำอ่ะนะ
ดีดีมาก ทำต่อไป
มองอะไรมองอะไรชะนีมองอะไรมองอะไร
ไอ้เกมมาช่วยกันดิ
มองอะไรไฟเหรอชะนีฮะไฟเหรอบวกเหรอ
ทำต่อไปทำต่อไป
ชะนีเก๋าเหรอเก๋าเหรอ
ดีมากดีมากขยันมาก
ดีมากเลยวะแล้วมายืนออยใกล้จะเหยียบต้นไม้แล้วหอยหลอด เดี๋ยวว่าตบด้วยถังนี่เลยถังน้ำ
อืม
จะมี
เคยเห็นไหมจะฟาดด้วยกระบวย
ไอ้กระตุก
ดีมากขยันมากขยันมาก
ไปรดน้ำอาหารหมาให้แล้ว นี้สวนเห็ดมีอะไรขึ้นบ้างวันนี้
ฉันนี่โง่เลยทำให้ฉันดูแย่
ไม่มีต้องรอไปก่อนคุณกิ๊ฟเมื่อวานสวนเห็ดไม่มีอะไรขึ้นเลยเรามาดูดิ ดีขึ้นนะ
วันนี้เจ้าหมาอ่ะเอาน้ำมาน้ำไปไปดูกันว่าค้างคาวมีอะไรเพิ่มมาบ้าง
ไม่ตา
ไม่มีอะไรเลยฮะ
บอกว่า
มันต้องใส่อะไรให้ค้างคาวหรือเปล่าเนี่ย
มันยังไม่มีอะไรขึ้นเลยอ่ะ เห็ดเราโตช้า
ใช่ ใช่ใช่ใช่กากจริง
เสียใจอ่ะ
ไม่จดหมายคุณปู่นี่มันมีอยู่
ๆรอต่อไปรอต่อไป
เออเห็นว่าเราสามารถเข้าไปในเทศกาลตอนกี่โมงก็ได้ใช่ไหม
สองทุ่ม
ใช่
คุณกิฟต์
แต่ดึกดึกไปไม่ได้
เรา กิฟต์ เราไม่ต้องไปทางเดินไปทางเมืองสิเราเดินตรงไปทางป่าแล้วไปเก็บของป่าป่าไม่ได้
อ่ะ เอาเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย
ไม่ได้ ลง
ฉัน
ไอโซ
ข้างล่างแล้ว
ล่าแล้วเรา
ฉันเดิน
ปักอยู่ในน้ำ
เราเดินเราเดินบนน้ำคืออะไรวะโซล่าไอ้โง่
แล้ว
โซล่าเราจมน้ำเราว่ายน้ำไม่เป็น
ไอ้โซล่าไอ้เลวไอ้ชั่วเนี่ยตู้อยู่ในน้ำเนี่ย
ไอโซล่า
ไอ้เลวแล้วตู้เดินบนน้ำได้ตู้แล้วก็โอ้โห กูเป็นคนมีอิทธิฤทธิ์เลยคราวนี้ชิบหาย
บ้าเอ้ยทำไมพอเป็นคำถามเพิ่มความสัมพันธ์แล้วมันต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนี่ยโอ้
วันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการขว้างบอลนะว่าไหมผมอยากจะชวนคุณขว้างบอลกับผมแต่ดูท่าทางจะไม่ชอบ
นี่แล้วกันนะ
อ่าอันที่สามหมายถึงว่าโกรธหมายความว่าไงฉันอยากเล่นกับนายนะ
เสร็จแล้วนะไม่รีบไปเหรอ
พร้อมยังเนี่ย
จริงเหรอผมว่าคงประเมินคุณต่ำไปหน่อย
บ้าง
ผมปวดแขนนิดหน่อยไว้ข้างหน้ากันแล้วกันเอาเฮ้ยเข้าอีเวนต์แล้ว
เอ้าจากฟ้าไปแล้ว
โอเคเย
มันต้องอย่างนี้ไม่ใช่ไปอยู่ในน้ำแบบเมื่อกี้อยู่ในน้ำทำไม
้ เออนั่นดิโซล่าไอเลวไอชั่ว ไอชั่วเรียมตับเป็ดเรียมตำบอลไอไก่ห่านคอห่านหักคอแม่งเลย
สวัสดีครับ มีอะไรขายบ้าง
ฟาวี่เดอะฟาเวอร์
ทำไมของคราฟนี่มันราคาแพงกว่า
เฮ้ยเอ้า
ของ
ทำไมเกปุริยืนอยู่กับใครวะเนี่ย
แล้วนะ
โอ้โหไอหนุ่มหล่อคนนี้
โอ้ฉัน
ฉันสวมเสื้อตัวโปรดเพื่องานเต้นรำนี้เลยนะเนี่ยเรื่องแบบนี้เป็นไปไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยในแต่ละวันนะ
อะไรนะ นี่สีแดงครับ
ไปกันครูไปไหม
ว่าไงครูเกมเมอร์ดีใจนะที่ได้เจอเธอ
สวมเสื้อตัว
อันนี้นี่เกมปุริมาตามมาหาลุงคนนี้เนี่ยลุงลุง ฉันควรเอาเบ็ดตกปลามาด้วยนะเนี่ย
ทำไมฉันเห็นเป็นอังกฤษทุกคนเลยอ่ะ
ฤดูจับกบกำลังเริ่มขึ้นแล้ว แซมบอกอะไรแซมบอกอะไร รู้อะไรไหมฉันยอมรับนะฉันชอบดอกไม้จริงๆเหรอ ป้าแพมบอกว่านี่แหละคือชีวิตเจ้าเด็กน้อย
สรุป
ไวหวานหวานเสียงน้ำจากลำห้วยที่กำลังไหลอากาศอุ่นๆฉันพูดถึงไวน์ไปหรือยังนะเอา
อืมจะเกลียดการเต้นรำของประเทศนี้
อืมซอสนี้อร่อยที่สุดไปเลยซูด
ไว้แซม
อ่า
แซมไม่ใช่เดเซบาสเตียนพูดแต่โอย
โอ้ย ฉันเกลียดการเต้นรำต่อหน้าคนอื่นมาดู
ไม่โอ๊ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยแค่บอกโอยเฉยๆใส่คนปวดหัวกับไปงานเต้นรำมั้ง
น่าอายมาก สักวันหนึ่งหนูจะต้องเป็น Flower Queen ให้ได้ค่ะ ไม่ยุติธรรมเลยทำไมผมต้องเป็น Flower Queen ไม่ได้อะเอ้าเฮ้ย เดี๋ยว
กบกำลังจะแล้ว
มึงเป็นเด็กผู้ชายไม่ใช่เหรอมึงจะเป็น Flower Queen ได้ไง
เต้นรำไม่ใช่เหรอลูก ฉันควรจะเอาเบ็ดตกปลามาด้วยนะเนี่ยนั่นสิเราน่าจะมาตกปลารอกันนะลุง
ฉันกำลังฝืนเต้นรำอยู่มันจะต้องสมบูรณ์แบบแน่นอน
ซอสนี่อร่อยสุดๆไปเลย
ฉันจัดดอกไม้พวกนี้เป็นอาทิตย์เลยนะชอบไหมล่ะ
เออ ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเป็นพิธีกรรมโบราณ
ดอกไม้เหรอฉันแทบจะไม่เห็นพวกมันเลยนะ
ครูพูดแบบกระตุกฉันอ่านแทนนี่
เอากรรม
เออมันกระตุกจังเลยอะ
อากาศช่างหอมหวานไปด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้
ทำไมเสียงมันกระตุกว่ะงง
เราจะเต้นรำไหมวันนี้
ฉันกำลังเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์
ไม่น่าจะได้เต้นครับผมไม่น่าจะมีคู่ในวันนี้
ลุงนี่แบบว่าดูดีมาก
ฉันอยากให้
กำลังจ้องมองรักอยู่ในอากาศฉันกำลังร้องเพลง
ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวบ้าง
โอ้โห
เป็นไงครับคุณลุงช่าง
สวัสดี
จะมาเต้นรำกับฉันไหมไม่ครับ
ผมกำลังรวบรวมความกล้าหาญเพื่อที่จะขอใครสักคนเต้นรำด้วย
ฉันกันวนจัง เอฟแฟนเธอกันวนน่ะ
ฮะ
ฉันชอบการเต้นรำคนนี้ดูเก่งไปนิดนึงถูกใจคนแก่งๆแล้วล่ะ
เออ เอ็ดเธอกันวนน่ะ
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ผู้เดทเธอกันวนน่ะ
เอื้อฉันกำลังจะเต้น อู้อิ่มพุงกลางเลยแห่ลองกินเยลลี่สีแดงหรือยังยัง
ว่าเพื่อจะขอใครสักคนเต้นรำด้วย
โอ
ไล้นิ่ง
สุดยอดแต่ละคน
ใช่
น่ารักทั้งนั้น
ฉันชอบการเต้นรำที่ดู
โอ้โห
นี่
โรบินก็มา
เออถูกใจแก่ๆแล้ว อ้าวจอมจัดมาด้วยเหรอ
โอเค
เมื่อไหร่จะดู
การเต้นรำด้วยไหม
การที่
ดูคนสักที
โอเคมาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ผู้เป็น แล้วน่าเสียดายจัง
พร้อมแล้วพร้อมดูคนแล้วมามามาเอาละ
ดูดูตัวไหนสวยสุด โน้น้องสวยจริง
แตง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 
ดูแต่ตัวเธอ
ๆเห็นไหม เราเราก็แอบเราก็แอบไปเต้นผู้นายไม่ได้เต้นกันนะแต่เราได้เต้น
จะพวกกาก
จ้า ไลนิ่งเต็กเฮ้ย่
ไม ผัวเราไม่ อย่าไปเล่นกับชะนี
เออ
ไม่ รับไม่ได้
อ๋อ
เสียใจ
เออจะว่าไปคุณกิฟต์ <laughs> คุณกิฟต์กำลังเต้นเต้นอยู่ในนี้ใช่ไหมแต่รู้ไหมคู่แต่รู้ไหมฉันใส่หมดคู่ของเธอเป็นเซฟิรอสตัวร้ายในไฟนอล
ใช่
เอ
เอ
อ
เธอเต้นกับตัวร้าย
อเต้นกับเซฟิรอส
กลับบ้านนะโอเคโหดึกแล้วนี่หว่าเฮ้ยเห็ดเห็ดมาแล้วเห็ดมาแล้ว ทำไมเรากลายเป็นเห็ดวะ
เอ้าทำไมคุณครูเป็นเห็ด
เราเป็นค้างคาวนี่ไม่ใช่เหรอ เป็นกรรม
บักอะไร
อ๋อข้าวข้าวเผ็ดมาตกเปล่า
ได้เห็ด อ๋อ เห็ดมาหกอันแล้วทำไงอ่ะเอาไว้เอาไว้ไหนอ่ะ
ก็ไปก็เอาให้ตะลุงจอมจัดไง
อ๋อแล้วคุณกิฟโยนมาให้เราทำไมอ่ะ
เห็ดคุณจอมจัดส่วนที่เห็นเป็นรูปแปลกๆเหมือนมอส
เก็บบุรีเอาไปเอาไป เอ้าเวรกรรมจะโยนให้เก็บบุรีให้หน่อย
โยนอะไรนายวางเลย
ของเราเต็มของเราเต็ม
เอาโยนโยนไว้ฉันหรือเปล่า
โยนมาให้นายแหละเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาไม้มาเพิ่มก่อน
ไม่เข้าตัวเดี๋ยว ไม่เข้าตัวมันเด้งหายไปไหน
เข้าเรา
อ้าว แล้วก็ตกใจนึกว่าของหายโอ้ย
ไอโซล่าที่แท้แกก็คือคนร้ายนี่เอง
ฉันยังเห็นฉันเห็นคุณกิฟเดินปกติแล้วแต่ฉันยังเห็นแกเดินเป็น <laughs> อะไรนะเกมแปดบิตสมัยยุคก่อน
ฉันเป็นพระเอกเดอะแฟตเว้ยุ
โอเคเรานอนค ณกิฟยืนเฉยๆแป๊บหนึ่งอื่นไม่ถือของด้วยนะ
อ่ะ
นอนนะ
โกโก้
นอนกันเร็วจริงๆเอาหาเอาได้เอาเป็นการนอนที่สมจริงมาก
ใช่ใช่ ซี จี ระดับคุณภาพ
ไม่ไม่ได้ขายอะไรเลยทุเรศที่สุดฝนตกด้วยเดี๋ยวดูดวงวันนี้กัน
อ้าวแล้วทำไมฉันกลับมาตื่นใหม่
โอ้โห วันนี้ดวงร้ายมากไปถึงอาจถึงคาดได้เขาบอก
เอ้ยวันใหม่แล้วเหรอ
เออ
ใช่
เฮ้ยฉันก็นึกว่ามันนอนไม่ติดเพราะจะไม่เห็นของขายเมื่อวานลืมไปเมื่อวานไม่ได้ขายอะไรเอ้ยนั่นเผลอกดนอนชิบหาย
เอา
ดีมากโซล่านอนนอนแล้วเหรอนอนแล้วเหรอโซล่านอนไปเหรอโอเคได้ได้ได้ให้โซ
อะไรอะแปลว่าอะไรแปลว่า
วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลย
ล่านอนไป ดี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 ไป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 
เอาหัวเราะหัวเราะอะไร
คือมันกดนอนอีกรอบไง
ขังตัวเองนั่นแหละ
คือโซล่ามันกดนอนอีกรอบไง <laughs> มันนึกว่ามันยังไม่ใช่วันใหม่มันก็เลยกดคลิกนอนอีกรอบเป็นไงล่ะวันนี้โอ้โห โคตรดูดี เยี่ยมไปเลยเพื่อนเยี่ยมไปเลย
อะไรเป็นเกิดใครบ้างไว้คุณครู
อ่าวันนี้วันที่ยี่สิบห้าพรุ่งนี้วันเกิดอ่าปีแอร์ปีแอร์
ไงหมาที
ฮะ
พรุ่งนี้วันเกิดปีแอร์คุณเดี๋ยวนะแถวนี้ไม่ต้องมีไอ้ผักที่เราต้องการอยู่แถวนี้แน่นอนเลยนี่ไงเจอแล้ว
ใครก็ได้ อันลุกเปิดกี่โม่ง
เย เย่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 
นี้วัน
ชื่อชื่อดือชื่อดือชื่อชื่อชื่อ
อะไร
ชื่อชื่อดือชื่อดือชื่อชื่อชื่อ
ลุง ลุงปิดล้าง งำงำเอ๊ะ ฉันจะบอกให้แล้วแล้วกันว่าฉันคิดยังไงแต่มันเป็นความลับของชาวประมงนะบอกอะไรลุง อ้าวบอกให้แล้วบอกอะไรอะลุง
อะไรวะยังไม่ถึงอีเวนต์เหรอ อีเวนต์นะโซล่า
ไม่อะแค่คุยกับลุงเฉยๆแล้วลุงบอกเหมือนทำท่าบอกว่าจะบอกความลับให้แต่ไม่เห็นบอกอะไรมาเลยสักอย่างคืออะไร
ยิงลุงยิง
ลุงอาจจะพูดเฉยๆเปล่าเปรียบเปรยอะไรเงี้ย ลุงอย่าบอกโซล่าว่าอย่าไปตุ๋ยเด็กที่ไหนนะเดี๋ยวระวังจะโดนติดคุก
ใช่ใช่ใช่ลุงอาจจะหมายถึงอย่างนั้นซะละ
ใช่ใช่เห็นไหมเกมบุรียังเสนอเลย
อืม
โซล่าควรจะสนองไป
บอกครูดีกว่าคุณครูมีแววว่าจะทำ
ทำอะไรวะ
ทำเรื่องชัวร์
แกแหละเลวร้ายที่สุดเพราะฉันจะตุ๋ยแกโซล่า
ๆนั่นไงชัวร์มาแล้ว ตำรวจ
เรามาเป็นเกย์ด้วยกันนะ
เป็นเกย์อย่างที่โตลาว่า
โอ้โห ไอ้นี่นะ ไอ้ปลาบ้านี่
ใช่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 อย่างที่บอกแหละเดี๋ยวเราลองหาทางขึ้นไปข้างบน
วันนี้จะไม่ปล่อยแกแน่ นี่ฉันจะจับแกให้ได้ไม่ว่าแกจะเป็นปลาอะไรก็ตา
ปรากฏว่ามันเป็นเกย์
คุณร้านดูใส่อารมณ์มาก
ปรากฏว่ามันเป็นเกย์ใช่ไหมโซล่า
มันพุ่งมันพุ่งไปไม่รวดเร็ว
การตกปลาที่แบบมีความ อ่าเจเนซิสอยู่ในตัว
เดสิตนี่มันคืออะไรมันทำลายล้างไม่ใช่หรือไงขึ้นมา
เออ เชื้อไวรัสระเบิด
แคทฟิช ปลาดุก
เอ้ยสวัสดีแซนเป็นไงบ้าง
หลบไอ้ปลาบ้านี่มันโดดดิ้นไปมาตั้งนานนี่คือปลาดุก
เธอเป็นเกษตรกรงั้นเหรอน่าสนใจดีโถเอ้ยทำไมแซมไม่ออกมาจากบ้านมั้งว่าแซมเอ้ย
คนกลัวนาย
ไม่ผัวฉันผัวฉันไม่เคยกลัวฉันผัวฉันรักฉันลุงอยู่ไหนครับลุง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 
กลัวนาย เป็นกรรม
นะ
ลุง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 
มันให้ลุงก่อนแล้วกัน
ลุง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 
คุณนี้ฉันจะยิงครับไว้จะมาอุดหนุนร้านลุงนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่เซนเฮเวนของการไลฟ์เพิ่มไหม
โอเคทีนี้ก็เอาเจ้าปลาดุก
เอาแล้วทำไมลุงไม่อยู่อ่ะลุงไปไหนลุงอยู่ในบ้านปะ
ลงไปที่
อ่าลุงไปขี้เลย ขี้สวยและรวยมาก
ใช่ อืม
เป็นของขวัญที่ดีมากเลยนะขอบคุณ พรุ่งนี้ค่อยให้เขาใหม่อ่ะแต่เราต้องการคุยกับเขาด้วยว่ะ
ไหนดูซิปลาปลาดุกขนม
อืมคุณต้องการอะไรจากฉันอีกอ่ะเจจะเอาของมาให้
ครับ โอ้วันนี้
แย่เท่าไหร่
มีกระตู้กระตุก
แย่ คุณที่ช่างมีน้ำใจจริงๆผมชอบมันมากเลยแหละโอเค เดี๋ยวคุยกับพี่แอร์อีกรอบ คนส่วนใหญ่อยู่ในร่มแต่วันนี้มันไม่ดีสำหรับธุรกิจนะโอ้ไม่นะฉันคิดว่าคืนนี้พ่อของฉันต้องทำอาหารเย็นแน่ๆเลยส่วนของฉันมีความสุขก็วันนี้แหละโอเคงั้นผมขอมันหน่อยนะพอดีจะเอาไปให้
นี่เข้าไปได้ไหมเนี่ย
ไอ้นี่เซบาสเตียน
อืม
เย่เซบาสเตียนรอก่อนนะจะเอาไปให้เดี๋ยวนี้ละ
ทำเลไม่โอเค
แกตอบซิปะแกตอบซิปลาดุกภาษาอังกฤษมันชื่ออะไร
ปลาปลาดุก
ผิด
ปลาปลาดุก
ยังอีก
โซละปลาดุก
คืออะไรคืออะไรดิ
catfish
ทำไมมันชื่อยันปะ
จริงเหรอ
จริงอันนี้ความรู้จริงมันชื่อ catfish คนอังกฤษก็เรียกกันอย่างนี้
เหรอ
คือบ้านคือบ้าน
เพราะมันเพราะไม่มีหนวดเหรอ
คือบ้านเราเห็นมันมีหนวดเราเลยเรียกมันปลาดุกเพราะดูมันแล้วมันดุกดุก แต่ว่าต่างชาติก็เห็นมันมีหนวดมันเขาเลยคิดว่ามันเหมือนแมว <laughs> ก็เลยเรียกมั้นแคท
โอ ผ่าน quest แล้วได้เงินเพิ่มมา
อ๋อ
ลุง pickaxe ผมอ่ะ
ปึ๊บขึ้นมา
ลุง เออได้ทีไปแล้วบึนบึนแล้วเพื่อนบึนบึนแล้ว
ไอ้ เบบี้
ยินดีต้อนรับเข้ามาข้างในก่อนสิจะได้อุ่นๆฝนหยุดฉันจะ จากการทำงานไม่ได้หรอกแต่ว่าท่อนไม้เปียกๆนี้มันน่ารำคาญโอเคตอนนี้เราก็ต้องไปหาแซนนะฮะยังไม่เจอแซนเลยเวรกรรม
กิน
แซนหายไปไหนไม่รู้
แซม
เออแซมมัน
แซมแซม
แซมอร่อยไหม
ถ้ามันแจม
ทำมาแจม
เออ เจอแต่เกมปุริอยู่ในนี้ นี่ไงเจอแซนแล้ว แซนเอาไป ขอบใจนะผมชอบมันมากๆเลยแหละ
จะยอมแพ้หรือยังฉันไม่ปล่อยกันฉันไม่ปล่อยกัน
ไม่มีอะไรที่เหมือนโจจ้าโคล่าในน้ำแข็งเย็นๆวันนี้หรอกฝนตกอีกแล้ว อืม
ดิ้นแรงแล้วนะ
อืมสภาพอากาศแบบนี้ทำให้ฉันกระหายน้ำ
ขึ้นมาสักทีสิไฟ เออกว่าจะยอมแพ้
งำงำงำเฮ้บอกอะไรแล้วกันว่าฉันคิดยังไงแต่มันเป็นความรักของชาวประมง
โอ้โห ตัวก็ ตัวก็แค่สิบสองไงแรงมันเยอะจังฟ้า
โอ้โภชนาการเป็นสิ่งสำคัญที่มั่นใจดีแต่สุขภาพพยายามกินผักเพิ่มเขาล่ะทีวันนี้ฉันควรจะทำอาหารใหม่บ้างอย่าง อาหารใหม่บ้างบางอย่างที่รสจัดจ้านอ๋อ
ใส่พริกเข้าไปเดี๋ยวก็รสจัด
เย่
อืม
รอเครื่องดื่มวันนี้มาทั้งใบเลย เฮ้ดูเหมือนเธอน่าจะดื่มอะไรสักหน่อยนะโอเคได้จัดไปลุง ลุงผมขอ
ติดทุ่มแล้วค่อยกลับบ้าน
โอ้โหเบียร์เลยเหรอะเบียร์แพงไปลุงน้ำเปล่ามีไหมน้ำเปล่าไม่มีอีกหาย
น้ำเปล่าเหรอนายออกมาจัดร้านแล้วก็เงยหน้าขึ้นฟ้าดิ
โอ้โหนั่นมันหยดน้ำจากน้ำฝนเนี่ยฮะน้ำฝนทำให้ฉันเล่นกีตาร์ได้โดยไม่ต้องโดนแม่ด่านะนะขุดเจอบันไดยังวะเจอบันไดยังเพิ่งชั้นสิบห้าเองเร็ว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  ปั๊บปั๊บปั๊บ
มันคุยอยู่ชั้นสิบห้าเหรอ
ปั๊บ ใช่ความจริงผมไปไกลแล้วไปชั้นยี่สิบแล้วทำไมมันดึงกลับมาก็ไม่รู้เนี่ยงงมาก
เอากรรม
อะไรวะ เซ็งอ่ะ
ไม้มา
นี่ถ้ามันจะบักมันควรจะบักมาอยู่ชั้นเดียวกับเรามากกว่าน่ะ
เออดิมันดันมาบักอยู่ชั้นนี้งงเลย แล้วเราต้องลงจากชั้นสิบห้าไปอยู่ชั้นอื่นอย่างเงี้ยมันลำบากเองเพราะตอนแรกเราจำ
หนึ่ง คิดซะว่าดีแล้วที่คิดซะว่าดีแล้วที่ไม่บักมาเป็นชั้นเดียวกับชั้นดีกว่า
ทำไม
ฉันแทบไม่ลงเหมืองเลย
ไก่ริบเร็ว
ฉันผมนอนแล้วนะคุณกีบ
แอบ
โอเค
โอเค
เข้ามาเลย
ไอ้หนึ่งแล้วคุณครู
ทำไงได้ไปไหนไม่ได้เพราะไม่มีประตูเปิด
ปล่อยมันหลับในนั้นไป
ดูดิว่ามีบันไดทางขึ้นไหมโอเคเจอแล้วเจอแล้ว ขึ้นมาก่อนก็ได้งั้นน่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ฉันจะมายอมแพ้ฉันไม่ยอมแพ้เข้าใจไหม
ออกมาจะเดิน ออกมาจะเดินมาถึงบ้าน
อาจจะไม่ยอมแพ้ในขณะที่มีโอกาสเอากิฟปุรินอนไปแล้วอีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวไปไปไปนั่นแหละนั่นแหละเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายลงบ่อนั่นแหละเรียบร้อยกดเย็ดโอเควันนี้มันขายได้ห้าร้อยสี่สิบโอ้โห
ไปอย่างนี้นี่เอง
เยี่ยม
วันที่ยี่สิบหก
วันที่ยี่สิบหก